ตบมือข้างซ้ายซ้ายซ้ายตบมือข้างขวาขวาขวา เรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮาตบมือข้างซ้ายตบมือข้างขวาเฮ้เฮ้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอครูจอยอีกแล้วนะคะ
วันนี้วันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564
เรามาเรียนถึงหน่วยฤดูหนาวกันแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้สึกหนาวหรือยังคะ รู้สึกหนาวแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเด็กๆ หน้าหนาวของเราจะเข้าตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ ราวๆก็ประมาณ 4 เดือนนะคะเด็กๆ เด็กก็อย่าลืมใส่เสื้อผ้าให้หนาๆ ทาครีมบำรุงผิวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยให้เด็กหนาวมากๆ
ต่อไปนะคะ คุณครูจอยก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเบนยิมกันเลยค่ะ
วันนี้ครูจอยก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกลางแจ้งกันค่ะ เพื่อให้เด็กคลายหนาวกันนั่นเองค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่าครูจอยจะพาเด็กไปทำกิจกรรมกลางแจ้งอะไร ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. ต้องมีลูกบอลนะคะ 2. ต้องมี ตะกร้านั่นเองค่ะ ครูจอยจะพาเด็กๆไปทำ เกมส่งลูกบอลกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีการเล่นยังไง เมื่อเด็กๆรู้จักอุปกรณ์ของครูจอยแล้วนะคะ ครูจอยจะพาเด็กๆไปวอร์มร่างกายกันค่ะ เริ่มวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ให้เด็กชูมือขึ้น นับ1ถึง5ค่ะ 1 2 3 4 5 ให้เด็ก จับหัวเข่านะคะ แล้วก็หมุนหัวเข่า5ครั้ง นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ให้เด็กกระโดดไปด้านหน้า 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ให้เด็กกระโดดไปด้านหลัง 5 ครั้งค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 เมื่อเด็กวอร์มร่างกายเสร็จแล้วครูจอยก็จะพาเด็กๆไปเล่นเกมส่งบอลกันเลยค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
เกมส่งลูกบอลเรามาเรียนรู้วิธีการเล่นแล้วก็กติกากันเลยนะคะ
ค่ะวิธีการเล่นนะคะคือให้เด็กๆนะคะ ยื่นต่อแถวนะคะเป็นแถวตอนลึกค่ะ จากนั้นให้คนแรกนะคะที่อยู่ข้างหน้านะคะ จับบอลแล้วส่งบอลนะคะให้เพื่อนด้านหลังค่ะ เมื่อเพื่อนคนสุดท้ายได้รับบอลแล้วก็ส่งบอล กลับมาให้เพื่อนคนแรกเพื่อที่จะนำบอลนะคะใส่ตะกร้าเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูสาธิตของคุณครูเลยค่ะ
เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ
เด็กๆทำกิจกรรมกลางแจ้งของเราเสร็จแล้วครูจอยก็จะพาเด็กๆไปทำใบงานเสริมประสบการณ์กันเลยค่ะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ เตรียมขึ้นมายังคะ เมื่อเตรียมขึ้นมาแล้วไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาหรือยังคะเมื่อเด็กเตรียมขึ้นมาแล้ว ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ครูจอยจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ส่วนแรกเด็กๆดูสิคะ ส่วนที่1ให้เด็กเขียนชื่อนามสกุลนะคะ อนุบาลชั้นปีที่3ทับอะไรเด็กๆก็เขียนใส่ลงไปค่ะ สัญลักษณ์เขียนในช่องนี้นะคะ แล้วมาดูส่วนที่3ค่ะ ส่วนของใบงานของเรานี่เอง เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เลือกชุดฤดูหนาว สังเกตภาพแล้วให้เด็กๆวงกลม ล้อมรอบเครื่องแต่งกายในฤดูหนาว แล้วระบายสีให้สวยงาม เด็กๆมาดูรูปภาพของเราค่ะ เด็กๆสังเกตภาพสิคะว่าอันไหนที่เป็นเครื่องแต่งกายในฤดูหนาว ร่มใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะเด็กๆ ร่มนี้เอาไว้ใช้ในฤดูฝนค่ะ เอาไว้กันฝนตก หรือว่าใช้ในฤดูร้อนค่ะ เอาไว้กันแดดนั่นเองค่ะเด็กๆ หมวกอันนี้ใช่ไหมคะ หมวกนี้เขาเรียกว่าหมวกแก๊ปนะคะเด็กๆ ไว้ใช้ใน ฤดูร้อนค่ะ เอาไว้กันแดดเพราะด้านหน้าของมันสามารถบังแสงแดดได้ค่ะ แล้วไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่นะคะ เพราะมันเป็นหมวกไหมพรมค่ะ ไหมพรมจะทำให้หัวหรือว่าศีรษะของเราอุ่นนั่นเองค่ะ โดยการสวมใส่ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบหมวกไหมพรมของเราเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะมันเป็นเสื้อกันหนาว เพื่อให้เราอบอุ่นนั่นเองค่ะ อบอุ่นร่างกาย เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบภาพเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มีอะไรอีกไหม อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไว้ใส่ในฤดูร้อนค่ะ หรือเด็กๆจะใส่ในฤดูหนาวก็ได้ แต่เด็กๆต้องใส่เสื้อกันหนาวทับอีกทีนะคะ เพื่อจะให้ความอบอุ่น ให้แก่ร่างกาย ต่อไปนะคะ ตัวคน ใช่ไหมคะ แต่งกายอย่างนี้ได้ไหมเอ่ย ในฤดูหนาว ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องใส่เสื้อกันหนาวด้วย ในภาพเราวงกลมไปกี่รูปคะ 1 2 2 รูปนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม โดยครูจอยระบายสีมาแล้วค่ะ นี่ครูจอยมีภาพที่ทำเสร็จแล้วมาให้เด็กดูด้วย เป็นไงบ้างคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งใบงานมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือเปล่า
ก่อนจากกันไปให้เด็กๆหมั่นล้างมือให้บ่อยๆนะคะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านเพื่อป้องกันโรคโควิด-19
ครูจอยก็ขอจบกิจกรรมกลางแจ้งไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย